บีครับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยครั้งที่แล้วมาแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาได้ไปบ้างเราเรียนรู้อะไรบ้าง
เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ก็คือเรียนรู้ว่า บางทีมันไม่จำเป็นต้องชนะ
จ้ะ
ทุกๆ ครั้งในการร้องเพลงคือโฟกัสแค่เพลงแล้วก็คนดูให้มีความสุข คือเรามีความสุขที่ได้ร้องแล้วคนดูมีความสุขที่ได้ฟัง ไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องชอบหรือเขาจะต้องปรบมือ เพราะทุกครั้งวีจะรู้สึกว่าเวลาบีร้องเพลงอ่ะอยากให้คนปรบมือ เพราะคือการยอมรับเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบ ก็แค่ฉันอยากจะร้องเท่านั้นเอง แล้วก็ตั้งใจมากวันนี้ว่าแค่มาร้องเพลงจริงๆ เท่านั้นเลย
หนึ่งคนบนพื้น ผู้ไม่อาจขัดขืนผู้ขีดชะตา สั่งให้แพ้ตลอดมา ให้ดวงตาและใจเจอทางตันหนึ่งคนที่ท้อ ฉันอยากที่จะพอและอยากจะถอย ทิ้งชีวิตให้หลุดลอย จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน เคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอ็น แต่ลองได้ยืนข้างบนที่สูง แล้วก็ได้รู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตา ว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหา และจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่ง ให้ออกเสมอ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน โอ้ ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอมากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับ น้ำตา ส่งที่ช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง
หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป
บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา มันด้วยรักจริง ด้วยหัวใจที่เหมือนเดิม แต่ ถ้าเธอต้องช้ำใจ ฉันอยู่ตรงนี้
ฉันจะอยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ